สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่เล่นไม่กาวครับผม ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ TCG PlayGround กับผม Sinbad นะครับผมและแน่นอนครับวันนี้เปิดภาคใหม่ภาคเคยาคุชินนะครับผมก็นี่เลยเริ่มด้วย Mega Deck SD68 นะครับนี่ไทโยชินโนเคนเกนนะครับผมก็คือการสำแดงเดชของเทพสุริยันนะครับแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเทพสุริยันก็ต้องเป็นอพอลโลนะครับผมนี่หน้ากล่องเป็นอพอลโลนะครับผมนี่ซื้อมา3กล่องนะครับรอบนี้ นะครับแล้วก็ เคยาคุชินนะครับก็ต้องมีสปริตตัวใหม่นะครับกับอพอลโลเนียเวิร์นนะครับผมอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ในบล็อกนี้นะครับจะมี bonus pack นะครับก็คือนี่เลย bonus pack นะครับข้างในมี การ์ด secret อยู่อันนี้2ซองนะครับกล่องด้านล่างนี่เราแกะออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับผมแต่ก็เดี๋ยววันนี้จะแกะกันกล่องเดียวนะครับก็คือกล่องนี้ นะครับผมรอบนี้ข้างๆตัดไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับจำนวนของนะครับ เคยาคุ X Rare 1แบบ X Rare 5แบบ M Rare 2แบบ Rare 2 Common 7 แคมเปญ3แบบนะครับการ์ดมี40ใบบวก4แคมเปญ นะครับ sleeve core นะครับผม bonus pack นะครับ soul core เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ กล่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Mega Deck เนาะเพราะงั้นก็ค่อนข้างคุ้มมากๆในการซื้อนะครับนี่ นะครับข้างในอันนี้เป็นตัวเลขนะครับปิดไว้ไม่ให้ดู ไม่รู้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกมา อุ้ยสวยงาม นะครับ เดี๋ยวหาที่วางก่อน นะครับก็นี่เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนจะเป็นพลาสติกใสนะครับรอบนี้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับผม แล้วก็นี่ sleeve เฮ้ยนี่มันอเล็กโอ้โหฟอยล์สวยงามมากนะครับ sleeve นะครับ sleeve 50 ซองนะครับลายเป็นรอบนี้เป็น พระอาทิตย์เนาะสีทองแดง ไม่ใช่สีทองแดงนะสีทองกับสีแดงนะครับผม แล้วก็ อันนี้การ์ดด้านหลังนะครับนี่มีอยู่4ใบ นะครับ bonus pack แยกไว้ก่อน อันนี้เป็นฟิลนะครับเดี๋ยวเรากางให้ดูกันเล็กน้อย นี่นะแกะให้ดู ฟิลก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่ฟิล นะครับ เฮ้ยอพอลโล ด้านไหนเนี่ย นี่นะครับ อุชอพอลโลกับอพอลโลเนียเวิร์นนะครับผม เฮ้ยสวยงามนะครับใครชอบก็เอาไปใช้กันได้หรือใครจะไปปริ้นเป็น playmat จริงๆก็ได้นะครับลองดู ไปนะครับ คอ30 เม็ดนะครับซองละ15แล้วก็ soul core นะครับ soul core นี้ต้องแกะออกมาเนาะ นี่ soul core ครับสวยงาม แล้วก็เรามาดูด้านหลังกล่องกันก่อนดีกว่า นะครับ ก่อนจะเข้าไปดูในกล่อง คิดว่าเฮ้ยแกะไม่ออก คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนชอบมากๆนะครับ อย่างแรกเลยคือนี่ครับอเล็กซ์โลโล รอบนี้ reprint เป็นลายฟอยล์ขระนะครับ ฟอยล์สาก แล้วก็เฮ้ยเห็นแล้ว นะครับ อันนี้เป็น Dark Tower เวอร์ชั่นภาคหลักนะครับผม ให้มา2ใบ Dark Tower นี่โชคดีมาก เขาให้ฟอยล์แบบ X Rare ด้วยนะ แล้วก็นี่ครับ เซโลโนโชเฮกิเซโลบาเลียนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอยล์เหมือนกันนะครับผม พวกนี้เนี่ยเป็นรหัส 11 หมดเลยเนาะ เป็นรหัสภาคใหม่ นะครับ อันนี้ชื่อ อังโคคุโนโทนะครับผม หอคอยทมิน นะครับ เราเรียก Dark Tower ด้วย nickname มันเนาะ เพราะมันลอกมา พวกนี้นี่เดี๋ยววางไว้ ตรงนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างใน นะครับ ข้างใน นี่นะครับ กับของหลักของเรานะครับ ในวันนี้ เอ็นลินโนคอนแทคเตอร์อพอลลอนนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาจะไม่เรียกแกนวอลเกอร์นะครับเขาเรียก Contractor นะครับ เพราะว่าเป็นผู้ทำพันธสัญญานะครับผมเดี๋ยวเราแกะกันดูเลย โอ้โห 40 ใบนะครับตรงนี้ ไม่มีประโยชน์แล้ว นะครับเอลินโนคอนแทคเตอร์อพอลลอนนะครับผม เป็นเคยาคุเน็กซัส มีเผ่าแกนวอลเกอร์และโอริมนะครับผม ความสามารถใหม่เนโอคอชาร์ดนะครับ เผ่าเซริว เคนโซคุ เทโอนะครับผมดีวอตี้กับคอนครูเซอร์นั่นเอง คอ3ขึ้นนะครับผม เงื่อนไข call charge จะเปลี่ยนแปลงนะครับผม คือเมื่อไทโช เมื่อเป้าหมายที่ระบุเนี้ยอัญเชิญ จะได้1 call ที่ตัวนี้นะครับ แค่อัญเชิญเท่านั้นนะ ตรงนี้ advance ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ turn ละ1ครั้งชื่อนี้เมื่อ Nexus นี้วางนะครับผม เปิด top deck โม่ top deck ของเรา3ใบลง trash นะครับผมได้สามารถไม่ทำก็ได้ จากนั้นนะครับผมต่อเป้าหมาย1ใบจะบวก call นี้1เม็ด แต่ว่าถ้าเรามีอพอลลอน2ใบ turn นี้เราลงไปที่1แต่ต่อไปเราลงไปที่2เราสามารถ call charge ซ้ำได้นะครับผม ต่อไป Revive นะครับ อันนี้เป็น ฟุคัสึหรือ Revive นั่นเอง main นะครับผมบอกว่า turn ละ1ครั้งชื่อนี้ จากจิตวิญญาณสามารถวางได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดโดนยิงไปจิตวิญญาณก็คือจ่ายลงมาใหม่ได้ นะครับ แล้วก็ความสามารถ Contact Skill Level 1 2 จ่าย 2 เม็ดไปวอยนะครับผมจากในสั้นนี้ turn ละ1ครั้ง บวก2เขาหลังจากนั้นถ้าเป็น Attack Step ของเราขออภัย Attack Step ของใครก็ได้ สามารถเมิน BP บวกทั้งทุกรูปแบบ แล้วก็ยิง 7,000 ต่ำ Spirit Damage 1ตัวได้ จากนั้นเลเวล2 Contact Field เงื่อนไขคือเขา 6 ขึ้นนะครับผม บอกว่า ใน Attack Step ของเรานะครับ ไม่ซ้ำซ้อน เมื่อเซริวหรือมังกรดวงดาวของเราตีเนี่ย เราสามารถเปิด top deck ของเรา 1 ใบได้ ถ้าใบนั้นเป็นเกนโซคุหรือเทโอนะครับดีวอตี้หรือคอนฟูเซอร์ นะครับ ก็จะได้ยิง1 life ลง reserve การ์ดที่เปิดจะนำขึ้นมือนะครับผม เปิดนี้เอาอะไรขึ้นมือก็ได้นะ โคตรเก่งเลย แต่ว่ายิงต้องเป็นเผ่าเท่านั้น เอลลินนะครับอโพลอนให้มา 2 ใบ ต่อไปเป็นดราโกโซเล่นะครับผม ใบนี้บอกว่าแฟตนะครับ attack step ของอีกฝ่าย turn ละ1ครั้งชื่อนี้นะครับ สามารถโดดลงมาได้โดยการอัญเชิญ ถ้าเกิดว่ามีอโพลอนอยู่นะครับ ขออโพลอนคนนี้เท่านั้นนะ แล้วก็เมื่อทำเช่นนั้นนะครับ จะเอาอโพลอนที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ย ที่เป็นตัวเนี้ย มาวางได้โดยไม่จ่ายคอร์สนะครับผม แล้วก็เวล23เมื่อถูกทำลายนะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยอีกฝ่าย ทำลาย spirit ultimate ที่มี1 symbol ลงไป 1 ตัวนะครับ เอฟเฟกต์นี้แถมมาได้ดีมากนะครับ ให้มากี่ใบเอ่ย ให้มา3ใบ ใบนี้เป็นหัว common นะครับ แต่บล็อกนี้เป็น foil X rare หมดเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดดูดีๆจะเป็นฟอยล์สากเนาะ รักษาดีๆนะครับ เพราะว่าพอฟอยล์แบบนี้แล้ว มันเก็บง่ายนะครับ มันเป็นรอยง่ายๆเลย Type Star Dragon นะครับใบนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เมื่ออัญเชิญนะครับ ผมจะได้ยิง Nexus 1ใบ ถ้าทำเช่นนั้นจะได้จั่ว1เมื่อตีจะได้จั่ว1นะครับ ถ้าเกิดว่าเอา call จากอพอลลอน อันนี้เป็นใบไหนก็ได้นะ ใบเก่าหรือใบใหม่ก็ได้ 1 เม็ดไปวอยนะครับ ผมจะได้จั่วบวก1นะครับผม ค่อนข้างเก่งมากๆ ต่อไป นี่ครับ Folk Star Dragon อันนี้ก็ให้มา3ใบนะครับ ค่อนข้างดี ใบนี้เมื่ออัญเชิญนะครับผม สามารถขุด เป็นเซริวกับโอลิม cost 4ที่ไม่ใช่ cost 4 1ใบขึ้นมือได้นะครับ จากใน trash แล้วก็ attack step ของเรานะครับ เมื่อเซริวหรือโอลิม เพิ่มมือนะครับผมจะได้ยิง 5,000 ต่ำ1ตัว spirit ultimate ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ต่อคอของอพอลลอนใบนี้นะครับคอนแทคเตอร์อพอลลอนใบนี้ 1 เม็ด นะครับ จะได้บวกขอบเขต 2,000 อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะยิงได้เยอะมากๆเลย ถ้าเรา call charge ได้เยอะนะครับ ขอเอา sleeve ออกหน่อยเกะกะ มาต่อกันนะครับผมกับคอร์ส5นะครับผม ซอนเบลฟาสนะครับ อันนี้ให้มา2ใบ นะครับ บอกว่า เมื่อ ถูกเปิดโดยความสามารถของแกนฟิลของ Contractor Apollon นะครับจะจ่าย1คอร์สอัญเชิญได้ แล้วก็เป็น burst นะครับ ตะกี้เป็นอัญเชิญเนาะ burst ไม่ได้ทำงานนะ burst เงื่อนไขสปิริตหรือ Nexus ของเราถูกทำลายโดยอีกฝ่าย อัญเชิญมันไม่จ่ายคอร์สเมื่ออัญเชิญยิงหมื่นต่ำสปิริต ultimate 1ตัว อันนี้สามารถนะ แล้วก็ถ้าเกิดโดนอัญเชิญโดยความสามารถนะครับผมก็จะ ไม่สน BP บวกนะครับผม แล้วก็เมื่อตีจะได้ยิง Nexus 1ใบ ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่า ยังไม่เพียงพอสำหรับผม อ่ะเรามาถึง เทโอสปิริตอโพโลเนียเวิร์นนะครับผมแฟต นะครับเคนเกนอันนี้เป็น keyword ใหม่นะครับเคนเกน จากอพอลลอน Connector อพอลลอนใบนี้เท่านั้นนะครับ เขา7ขึ้นใน turn ของเรานะครับผม เป็น ไคโฮ2เวล1 2 3เมื่อโจมตี ทำลาย spirit ultimate ที่มี BP สูงสุด1ตัวนะครับถ้าเกิด ต่อเป้าหมายต่อ symbol ของเป้าหมาย1เม็ดนะครับยิง1 life ลง trash แล้วก็ ไคโฮจากแกนวอลเกอร์สีแดงของเรา2เม็ดทำให้ความสามารถนี้ทะลุนะครับ แล้วก็เวล2 3แฟดเมื่อตีนะครับ turn ละ1ครั้ง ล้างผลของ Magic Accel ที่ไม่ได้อยู่บน field สีขาวนะครับ1ใบ1อย่างนะครับผม ใบนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเพราะว่ามันสามารถ cancel พวกอะไรอะ Diamond Wall ได้นะครับพวก เวทปาไปบอก ไม่รับ life อย่างเงี้ยโหลดใบนี้มาแล้วก็ตีนะครับแล้วก็ can เวททิ้งไป ก็ทำได้นะครับใบนี้ เนี่ย ไปเราไปกันต่อ เทโอนี่ ได้ไคโฮ2ด้วยนะถือว่าเก่งจริงๆ ซันเกรเซอร์นะครับเทคเดียวกันเลยกับใบนี้นะครับ สามารถโดดมาแล้วอัญเชิญอพอลลอนเอ้ยแล้วก็วางอพอลลอนได้ นะครับแล้วก็เทคแถม1 2 3เมื่อตีบวก1เขาจั่ว1นะครับ อันนี้ค่อนข้างเก่ง จริงๆตรงนี้ที่ติดเคนโซคุมันน้อยมากๆเลยนะ เนี่ยมีใบนี้1ใบ ใบนี้1ใบ แล้วก็ใบนี้อีก1ใบ นะครับ ตัวนี้ก็ติดเคนโซคุนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอันนี้ติดนะแต่ว่าใบนี้ไม่ติดแล้ว พอเริ่มเป็นรีไววัลเนี่ยก็จะไม่มีเผ่าเคนโซคุให้มานะครับ เช่นไวโฮดากอนตัวนี้มิลาดบอกว่าตอน1เขาบกขอบเขตยิง 1,000 นะครับแล้วก็เวล1 2มีไม่กลับขึ้นมือไม่กลับใต้กองนะครับ แล้วก็มีห้ามจบเต็ปตอนเซริวตีอยู่ แต่ตัวนี้ไม่มีเผ่าเคนโซคุ ใบนี้ก็เป็นอีกใบ เอ้ยล่วง เอาขึ้นมาก่อน ใบนี้ก็เป็นอีกใบนะครับที่ ไม่มีเผ่าเคนโซคุนะครับผม ก็จะเป็นตัว recall นะครับเมื่อรีได้3เม็ดขึ้นไปก็จะทำลายหมื่นตาม1ตัวเมื่อตีจะยิงแกนวอล์กคอส3ต่ำอันนี้เก่งมาก นะครับ ต้องใส่สำหรับยุคที่มีแกนวอล์กนะครับ ลืมอีกเทคหนึ่งเมื่อถูกเปิดมานะครับโดยความสามารถของ Contractor Apollon จากความสามารถแกนฟิลนะครับก็จะได้ recall 3เม็ดอะไรก็ได้ลงสปิริตของเรา ก็จะทำให้เราเคนเกนได้หลายรอบนะครับเคนเกนเนี่ยจะใช้ soul core 1เม็ดกับ call บนตัวอีก1เม็ด เพื่ออัญเชิญลงมานะครับใน timing ที่มันกำหนด อีกใบที่มาให้มา3นะครับนี่เลย Eclipse Dragon Burst นะครับเมื่อเจ็บ life อัญเชิญนะครับเมื่ออัญเชิญลงมายิงหมื่นต่ำ spirit damage 2ตัว นะครับต่อเป้าหมาย1ตัวที่ถูกทำลายจะได้จั่ว1จากนั้นต่อ1เขาของเรานะครับขอบเขตจะบวก1,000ถ้าอพอลลอนเข้า turn มาได้2เขานะครับ turn ต่อไปรับ life เปิดมายิงได้ 12,000นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ต้นเกม อันนี้สล็อตนี้ให้มาใบเดียวนะครับอพอลลอนกลับ ไม่พูดเยอะนะครับ ต่อไป เวทนะครับ Star Dragon Draw จั่วหนึ่งจากนั้นเปิด deck 4ใบนะครับหยิบอโพลอนแกนวอลเกอร์เน็กซัสของเรานะครับหรือ เซริวขออภัยไม่ใช่เซริวอันนี้แปลผิดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเทโอนะครับเทโอ1ใบ ขึ้นมือ นะครับหยิบได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ที่เหลือกับใต้กอง วันนี้เก่งนะครับค่อนข้างเก่ง แต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับพวก อะไรอะโฟร์ไบดอเขาดอแล้วน่าจะเป็นรอง แต่การเปิดหยิบเนี่ยมันก็จะเลือกเป้าได้ดีกว่าเดิมนะครับ ต่อไป Star Dust Frame นะครับถูก ส่งลงแท้โดยอพอลลอนก็จะได้วิ่งขึ้นมือ แล้วก็ถ้าทำเช่นนั้นจะได้คอ1เม็ด ที่แกนวอลเกอร์เนซัสสีแดงนะครับผมแฟดยิงหมื่นต่ำสปิริตหรือ15,000ต่ำ ultimate 1ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่า มีอพอลลอนคอนเนคเตอร์ของเราอยู่เนี่ยแบบนี้เท่านั้นนะ จะได้บวกขอบเขต10,000ถ้า ultimate ก็บวกเป็น 25,000เนาะ ถ้าเกิดเป็นสปิริตก็ 20,000ถือว่าเป็นใบยิงแดงที่แรงมากและขึ้นมือได้ด้วย แต่ว่าขอบเขตของตัวที่อยากกันจริงๆมันอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 25,000 ประมาณนี้สปิริตนะครับน่าจะสู้ไม่ไหวกับตัวใหญ่ ก็ต้องลองดู อันนี้เป็น Bird Wall นะครับผม Bird Wall รอบนี้ให้มาดีมากนะครับเป็นฟอยล์ X Rare นะครับใครพลาดไม่ได้เก็บใน BSC ก็มาเก็บในนี้ได้ ต่อไป Revival Apollo Boom นะครับใบนี้เทคเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมคือได้บวกหมื่น นะครับผมแต่บวกหมื่นนี่แรงมากนะครับแล้วก็เมื่อเคนเกน เปลี่ยนจากมันแต่ก่อนเป็นเมื่อตีอย่างเดียวเนาะอันนี้เป็นเมื่อเคนเกนนะครับยิงสูงสุด1ตัวแล้วก็บวกหมื่นนะครับ เทคไคโฮเทคเดิมนะครับจับลุกตัวไหนก็ได้ อันนี้ถือว่าเก่งสุดใน SD แล้วมั้งเนี่ยดูจากเทค นะครับ ต่อไป Curios นะครับไม่ใช่ Curios ริวคีออส เมื่ออัญเชิญ นะครับเกมมาหนึ่งครั้งชื่อนี้ สั่ง เพิ่มอันนี้เป็น super boost นะครับสั่งเพิ่มคอแกนวอล์กสีแดง1สีทั้งหมด ตัวละ3เม็ด แล้วก็เมื่ออัญเชิญยิง 20,000 ต่ำ สปรินเมทเทคทะลุทุกอย่าง ไม่มีอะไรกันได้นะครับอันนี้แม้แต่ QA ก็ระบุไว้ว่าไม่มีอะไรกันมันได้ นะครับแล้วก็เมื่อตีทำเทคตะเกีย นะครับทำเทคเมื่ออัญเชิญ อันนี้เรียกว่า Dragon Shot นะครับผมทำเทคเมื่ออัญเชิญอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สุดท้าย ซับปิเซอร์นะครับผม ดูจากรูปการแล้วนะครับสำหรับ mega deck นี้นะครับซื้อ3กล่องน่าจะดีที่สุดเพราะว่าจะได้อพอลลอนซัดเบิร์ดแล้วก็อเล็กครบนะครับ อันนี้ไม่ครบไม่เป็นไรเพราะว่าใบเดียวก็พอแล้วมา limit ตัว deck เนี่ย cost 3เยอะมาก ดูแล้วออกเป็นแนว deck ตีนะครับผมแต่ cost 3เยอะนี่ก็ทำให้เรา cost charge ได้เยอะด้วย การจ่าย call ของ deck นี้เนี่ยถือว่าจ่ายน้อยมากนะครับจ่าย1จ่าย1จ่าย1เต็มไปหมดเลย เนาะ แล้วก็เริ่มต้นมาเรามีอพอลลอนอยู่แล้ว ทำให้ deck เล่นง่ายนะครับผมใครสนใจก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ deck นี้ก็เดี๋ยวเรา ไปลองดู gameplay กันอีกทีนึงถ้ามีนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ย ตัว deck จบก่อนแค่นี้ แต่คลิปยังไม่จบนะครับ เพราะเรายังมีสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วเราจะไปดู สิ่งที่น่าสนใจกันสักนิดหนึ่ง แน่นอนว่าทุกคนน่าจะสนใจตรงนี้กันมากนะครับว่า เราจะมีดวงกับมันหรือเปล่า ใช่ครับ เราพูดถึง bonus pack 3ใบนะครับ3กล่องได้กล่องละใบ เราจะมาดูกันว่า Sinbad จะได้อะไรดีๆจากในนี้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเปิดกันทีละซอง สำหรับใบแรกเฮ้ย Revival ชัดเจนมาก Apollo Boom นะครับผม ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่ดีนะครับที่ให้มาขอบคุณมาก สำหรับใบนี้ มันเปิดมาเร็วเกินไปสำหรับ Apollo Boom เอ้ย Apollo Boom นะครับใบต่อไปโอเคทิ้ง นะครับไม่ได้ใส่ แล้วก็ใบสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ มันได้2ใบเลยเหรอ จริงปะเนี่ย นะฮะค่อนข้างโชคดีสุดๆเลย นะครับได้ทั้งเอลินโนคอนแทคเตอร์อโพลอนแล้วก็อโพโลบูมนะครับถือว่าเป็น2ใบที่ค่อนข้าง lucky มากๆนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้นะครับ มีเพื่อนใจดีคนหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นลูกเพจใจดีท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ ถ้าพี่เปิดไม่ได้เนี่ยผมกลัวคลิปมันจะเหงา เขาก็เลยเตรียมให้มาใบหนึ่งด้วย ครับอโพลอน นะครับ แต่ว่าดันเปิดได้ว่ะ โอเค พึงพอใจนะครับผม ก็ใครเปิดกล่องนี้นะครับนอกจากจะได้ การ์ดหลังกล่องดีๆแล้วนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้น Secret Pack Bonus Pack ด้วยนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่าลืมเปิดลุ้นกันนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกเริ่มต้นภาคของสีแดงที่ดีนะครับผมแล้วก็หลังกล่องเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับ contact เก่าๆได้ด้วยนะครับผม ก็ ลองหากันมาดูนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใน gameplay นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ